สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชงเมนูเอสเปรสโซ่เย็นกันนะคะสำหรับ EP 1 ค่ะ วันนี้จะเป็นเมนูสำหรับคนรักสุขภาพนิดนึงนะคะ จะเป็นเมนู เอสเปรสโซ่เย็นใส่นมสดนะคะ แล้วก็ ไซรัปนะคะ ไม่ใช่ค่ะ วันนี้จะเป็นน้ำตาลเชื่อมนะคะ จะเป็นน้ำตาลแดงทรายแดงนะคะ ที่เราเอามาละลายน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ในสัดส่วนที่พอเหมาะนะคะ แล้วก็เอามาชงเป็นกาแฟเย็นนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราใช้ นมสดค่ะยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็ใช้เมล็ดกาแฟ แหล่งปลูกจากดอยช้างนะคะ วันนี้เราจะใช้คั่วกลางค่อนเข้มค่ะ เพื่อนๆ วันนี้เราจะใช้คั่วกลางค่อนเข้ม ลักษณะของคั่วกลางค่อนเข้มก็จะเป็นเมล็ดแบบนี้นะคะ จะไม่เข้มไปทำไมเราถึงใช้เมล็ดคั่วกลางค่อนเข้ม เนื่องจากเมล็ดคั่วกลางค่อนเข้มเนี่ย หรือว่าคั่วกลางเนี่ยนำมาชงเป็นเอสเปรสโซ่เย็นเนี่ย มันจะได้รสสัมผัสที่แน่นกว่า เพราะว่า body ของเขาจะเยอะกว่านะคะ เราจะไม่ค่อยแนะนำใช้ กาแฟคั่วเข้ม เนื่องจากกาแฟคั่วเข้มเนี่ยเหมาะกับการชงเป็น กาแฟเย็นที่แบบ คล้ายๆกับเป็นกาแฟโบราณมากกว่านะคะ body เขาจะไม่ค่อยเยอะเท่ากับคั่วกลางหรือว่าคั่วกลางค่อนเข้มนะคะค่ะ วันนี้ เดี๋ยวเราจะมาบอกสัดส่วนกันนะคะ ค่ะ ก็มีหลายคนนะคะเข้า ถามกันเยอะนะคะว่าน้ำตาลทรายแดงใช้แบบไหน ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แต่เราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ คือซื้อง่ายหาง่ายนะคะ ก็มาละลาย น้ำอุ่นนะคะ ในสัดส่วน1 กิโลกรัมต่อน้ำ800 ml นะคะ แล้วก็ วันนี้เราจะใส่แค่ ครึ่งออนนะคะ แล้วก็สัดส่วนนี้ในการทำวันนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถชงดื่มเองหรือว่าชงขายก็ได้นะคะ เราจะทำในสัดส่วนแก้ว 16 ออนนะคะ แก้ว 16 ออนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปกลั่นกาแฟกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชงกันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เราใช้กาแฟคั่วกลางค่อนเข้มนะคะ 18 ถึง 20 ออนนะคะ บด ปัดเศษออกนิดนึงนะคะ ค่ะ เราก็มากลั่นกันเลยนะคะ ให้ได้ ไล่น้ำก่อนนะคะ ค่ะ กลั่นออกมาให้ได้ทั้งหมด2 ออนนะคะ การ กลั่นกาแฟมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัย เช่นการบดหรือว่าเมล็ดกาแฟ เก่าไปหรือว่าใหม่ไปนะคะ ขึ้นอยู่การฝึกฝนของแต่ละบุคคลนะคะ บางครั้งเราก็ไม่สามารถจะกลั่นออกมาให้ได้แบบ2 ออนเป๊ะเป็น perfect shot นะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ก็ฝึกฝนกันต่อไปนะคะ มันไม่มีอะไรที่ตายตัวนะคะสำหรับการชงกาแฟ แต่ขอให้เป็นกาแฟที่ใหม่ และไม่ใช่กาแฟเก่านะคะ ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนเนาะ ส่วนวันนี้ก็จะมี body ที่สวยนะคะ แล้วก็ crema ที่โอเคเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้จะ crema ไม่เยอะนะคะ จะเป็น crema เนียนๆ จะ crema คั่วกลางค่อนเข้มจะอยู่ประมาณนี้ ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชงกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ได้น้ำ กาแฟ2 ออนนะคะ พอดีเป๊ะเลย แล้วก็นม3 ออนครึ่ง หรือว่า100 ml นะคะ แล้วก็ น้ำเชื่อมนะคะ ครึ่งออนนะคะค่ะ แล้วก็เอาส่วนผสมนะคะ มา ใส่กาแฟเข้าไปก่อน อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ ค่ะ ใส่กาแฟเข้าไป แล้วก็ตามด้วยนมสดนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ3 ออนครึ่ง ค่ะ วันนี้เราจะทำสัดส่วนในแก้ว16 ออนนะคะ ชงดื่มเองหรือว่าชงขายก็ได้นะคะ สูตรนี้ ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรา ใส่ส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปน็อกในน้ำแข็งกันนะคะ ให้กาแฟ ระบายความร้อนออกนะคะ ก่อนที่เราจะไปใส่แก้วแล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะป่าเดี๋ยวเราไป น็อกกันนะคะ น็อกในน้ำแข็งเลยนะคะ ค่ะแล้วก็คนก่อนนะคะ ค่ะสูตรนี้จะใส่ในแก้ว16 ออน ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมใส่แก้วนะคะ6 ออน16 ออน ค่ะ ใส่พูนนิดนึง ใส่น้ำแข็งให้พูนนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ได้กาแฟเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ แก้วนี้นะคะ รสชาติเขาจะออกมาพอดีพอดีค่ะ รสชาติออกมานุ่มกลมกล่อมนะคะ ได้แล้วค่ะ เมนูเอสเปรสโซ่เย็นสูตรดั้งเดิมค่ะ สูตรแก้วนี้นะคะ เป็นสูตรหวานพอดีพอดีนะคะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจสูตรนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนเป็นข้อความเป็นสูตรนะคะ ไว้ตรงใต้คลิปนี้นะคะ ใครสนใจก็เข้าไปดูได้เลยนะคะสำหรับเมนูหน้านะคะ คลิปหน้า EP 2 นะคะ จะมาชงเมนูไหนนั้น คอยติดตามชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ